สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามนะคะ ที่ถามบ่อยๆเลยนะคะ ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ คือน้องอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะอำเภอสุวรรณภูมินะคะ ส่วนการเดินทางส่งนะคะ ส่งได้นะคะ จังหวัดใกล้เคียงค่ะ คือเราเดินทางส่งน้องด้วยตนเองนะคะ สามารถรับปลายทางได้ค่ะ แล้วก็ส่งได้เขตกทมนะคะ เขตกทมนะคะ เขตกทมส่งได้นะคะ มีรถตู้ส่งให้นะคะ ส่วนแล้วทำไมต้องทักแชทนะคะ ทักแชทก็คือเราไม่สามารถที่จะตอบหน้าเฟซหรือว่าหน้าเพจได้นะคะ เพราะว่า Facebook เขาไม่ให้ตอบเรื่องการซื้อขายนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็คือทักแชทเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ น้องหมาพร้อมส่งพร้อมย้ายบ้านทุกตัวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมทักแชทเข้ามานะคะ เพราะว่าบางทีบางคอมเมนต์จะตอบไม่หมดนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้ำหลายๆแล้ว